เลื่อยชักไร้สาย จากมิกาว่านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับไร้สายมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สี่ แอมป์ ความจุ สี่ แอมป์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้แท่นชาร์จนะ ใช้สายชาร์จได้เลย นะ มีใบเลื่อยมาทั้งหมด เอ่อ ใบเลื่อยตัดไม้สาม ใบเลื่อยตัดเหล็กหนึ่ง นะครับ วิธีการใส่ใบเลื่อยนะ ก็คือ อ่า ตัวนี้มันเป็นตัวบิดนะฮะ ก็คือ บิด บิดใบเลื่อยแล้วก็เสียบเข้าไป ธรรมดา นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ใบเลื่อยก็จะแน่นละ นะ เดี๋ยวเรามาใส่แบตกันนะครับ นะวิธีการใช้งาน ตัวนี้ปรับ speed ด้วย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 ไกด้วยไกนะฮะ มีระดับแบตเตอรี่บอกว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ นะฮะ ครับผม แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญก็คือว่า อุปกรณ์เสริมเนี่ย เดี๋ยวผมแกะตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แกะใบออก อุปกรณ์เสริมสามารถใช้กับมากิต้าได้นะ ใบก็ใช้กับมากิต้าได้ นะ ถ้าสมมุติเรามีใบอยู่แล้วของมากิต้า แล้วก็มาใส่เหมือนกันวิธีการก็คือ บิด นะฮะ บิดตัวนี้นะครับ บิดตัวนี้ เพื่อให้ตัวนี้มันเปิดออกนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะ แล้วก็ปล่อย แค่นี้ใบมีดก็จะแน่นละ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือแบต ตัวแบตเตอรี่เนี่ย นะฮะ สามารถใช้กับมากิต้าได้เช่นกัน นะครับ ของมากิต้า นะครับ มีไฟอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองใส่